มาต่อด้วยตำถั่วไก่ย่าง มีน้ำตกอีกนะ แต่ไม่เอา <laughs> อยู่นู่นนะ ได้ตำถั่วแค่นี้ โอ้โห สุดยอด เนาะ ไก่ย่าง เผ็ดสะใจ เอาพิซซ่ามากินกับตำถั่วปะ ไม่มีใครกิน เดี๋ยวนี้สบายเนาะ อยากกินอะไรก็โทรเอา โทรเอา เมืองไทยสบายแท้
มีตังค์สักอย่างนี่ ได้หมด เราไม่มีตังค์เลย โทรกัน ใครจะมาส่ง คุณแม่ คุณแม่อย่าไปเบียดเบียนตังค์ผมนะ
ฮะ
คุณแม่จะไปเบียดตังค์พี่ป๋อง ให้ พอรู้ว่าผมให้ผมเดือนละ 10,000 บอกว่าเดี๋ยวไปเรียนพิเศษให้ผมจ่ายเอง โอ้ ให้เรียนก็จ่ายตังค์ให้มันที่เราให้มันใช้ ไม่ให้ไปเรียนพิเศษ
พี่แป้งได้เดือนเท่าไหร่
พี่แป้ง 20,000 เนี่ย บางเดือนก็ 30,000 อ่ะ
โอ้
แล้วไอ้พ่อให้ผมเดือนละ 10,000 มันทำไมจะให้ไม่ได้
เอาแล้วเวลาปิดเทอมอย่างนี้ก็จ่ายนะ
มันในช่วงนั้นมันเรียนพิเศษเยอะไง พี่แป้งตอนอยู่ ม.4 บอกให้ผมว่าเดือนละ 10,000 พอมาบอกมันเรียนพิเศษอะ เรียนเสร็จเดี๋ยวก็ไอ้โน่น 10,000 ไอ้นี่ 15,000 ไอ้นี่ 20,000 เป็นแสนน่ะ หลายแสนน่ะ ค่าเรียนพิเศษอะ คิดดูที่ผมไม่ได้เดือนละแสนกว่าบาทอะ แทบจะไม่เหลือเลยอะ ให้ผม ให้แป้งหมดอะ
เนาะ เรียนกว่าจะจบ
อันนี้เรียนพิเศษก็ไม่เรียนเลย เรียนพิเศษเรียนกลัวอย่างเดียวมันจะ ถ้าไม่ได้สามอันดับแรกมันจะไม่เอานะ ไม่เอาผมไม่กลัวแต่กลัวว่ามันไม่ได้ทำมาตั้งปีนึง
อืม
มันอยู่ยังไงฮะ
เนาะอยู่ตั้งนานอ่ะ
เออ เราก็พยายามบอกว่าหมอที่ไหนก็เหมือนกัน มันบอกว่าถ้าไม่ได้สามอันดับแรกมันจะสอบใหม่ปีหน้าอีกทีหนึ่ง
ว่าไม่แน่แค่นี้แค่นี้
นะ
อะไรนะหยุดมาไม่กี่วันมันยังบอกว่าเบื่อเลยไม่แน่
เออ
<laughs> ไม่แน่มันอาจจะเอา
เราคือถ้ามันเอาหมอที่ไหนก็ได้มันติด100%เลย ติดแน่นอนเลยเนี่ยดูผมดูคะแนนมาแล้ว แต่สามอันดับแรก
เขาอยากเอาหมอเขาอยากเอาหมอที่โรงพยาบาลดังๆอย่างนี้เหรอ
นะ เขาจะเอาหมอศิริราชที่เดียวเลย
อืม
จุฬาก็ไม่เอารามาก็ติดก็เอาสามที่ที่มันจะเอาสองที่คือไม่ศิริราชก็รามา ธรรมศาสตร์ก็ไม่เอาอ่ะธรรมศาสตร์คะแนนก็จะเท่าอะไรจริง ผมบอกว่าถ้าเป็นผมผมมาเรียนหมอมงกุฎ หมอมงกุฎได้เป็นทหารด้วยอ่ะได้เป็นหมอด้วยอ่ะ
อืม
จบมาถึงได้ ร้อยตรีเนี่ย เป็นทั้งหมอเป็นทั้งทหาร
ป๋องจะเรียนอะไรป๋อง
ไอ้บอกมันบอกมันจะประกาศเตรียมทหาร มันแน่นอนไปสอบมันก็ไม่ค่อยอยากไปสอบแล้วมันจะเรียน ฟรีเครดิต ไปเรียนเตรียมทหารผมบอกเตรียมทหารไม่ได้ง่ายๆบางทีสอบวิชาการผ่านแล้วก็ร่างกายอาจจะไม่ผ่านก็ได้
แม่พี่แปงเป็นหมอป๋องเป็นทหาร ไม่มีใครเอาเหมือนพ่อเหมือนแม่เลยเหรอ
ตอนแรกมันจะวิศวะพี่แป้น่ะผมบอกว่าวิศวะไม่ต้องไปเรียนเลย เรียนมาเดี๋ยวก็ตกงาน เรียนหมอไม่ตกงานแน่ มีงานทำแน่
หมอนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
เหนื่อยดีกว่าตกงาน เราผ่านมาแล้ว ทำอะไรมันก็เหนื่อยทั้งนั้นแหละ ตอนผมจบออกมาใหม่ๆนะ จบแล้วนะแต่ว่ารอ อนุมัติปริญญาแค่เดือนครึ่งอ่ะยัง วุ่นวายเลย จบมาแล้วเรียนก็ไม่เรียนแล้ว รองานก็ไม่ทำ เดือนครึ่งเองไงนะ มันวุ่นวายจะบ้าตายอ่ะ พอได้ทำงานเลยโล่งไป ตอนเราเรียนนี่มันเรียนยังไงมันมีอะไรทำ อันนี้เรียนก็จบแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ได้ปริญญาเขาไม่รับ ไม่ใช่ปริญญาหนังสือแล้วรออนุมัติปริญญาเนี่ย แถมเรียนทุนหลวงอีกต่างนะ เราก็นึกว่าเราเรียนทุนหลวงเรียนจบแล้วก็จะให้ทำไม่ทำบอกว่ารออนุมัติปริญญาก่อนไม่ให้ทำ ถ้ามันได้ศิริราชมันก็โล่งใจไป ยิ่งกว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
อันนี้คือเขาสอบเสร็จแล้วมันไม่ได้ใช่ไหมหรือว่ายังไม่รู้ผล แป้งอ่ะ
วันที่17 เมษายนน่ะรู้ผล
อ๋อ
รู้คะแนน แต่รู้คะแนนก็แค่ ทายถูกว่าจะติดที่ไหน แต่ก็ยังไม่100%จนกระทั่งไปสมัครแล้วก็ตอบรับนั่นแหละคือ100%เดือนพฤษภาเนี่ย สมมติว่ามันไปสมัครเขาให้สมัคร10ที่นะ10อันดับอ่ะ สมมติว่าติดอันดับมันสมมติว่าศิริราชอันดับหนึ่งถ้ามันติดศิริราชตอบรับมันก็โล่งไป แต่ถ้าศิริราชไม่ตอบรับ เหลือตั้งเก้าที่อ่ะนอกจากศิริราชมันติดหมดอยู่แล้ว ถ้ามันไม่กดรับมันก็ ผมบอกว่า คนอื่นนี่ก็ติดหมอสงขลาเขาก็ฉลองกันทั้งหมู่บ้านแล้ว
อืม
ให้ติดหมอสงขลาไม่เอา ไม่ใช่หมอสงขลาหมอธรรมศาสตร์ยังไม่เอาเลย มันจะไปเรียนบัญชีเหรอบอก ติดหมอสงขลาจะเรียนบัญชี แล้วปีหน้าก็เอ็นใหม่ ผมก็บอกว่า เอ็นใหม่แล้วแน่ใจไงว่ามันจะติดอยู่ ปีหน้ามันก็มี
คนอื่นเขาติดที่ไหนเขาก็ดีใจแล้ว
โอกาส เออ
อันนี้มีการเลือกเอง
คนอื่นมันก็ติดหมอสงขลาเนี่ยเขาเลี้ยงทั้งหมู่บ้าน
อืม
อันนี้เราง่ายกว่าติดหมอสงขลาเราง่าย คนเรามันก็ไม่มีอะไร
เขาอยากเอาอันยากๆให้มันภูมิใจมาก
พอดีนะ
เขาอยากเอาที่ยาก
ยากแต่นั้นหมอที่ไหนก็ยากมั้ง ไอ้มันสอบวันแรกมันร้องไห้อะ เพราะว่าวิชาที่มันถนัดที่สุดคือฟิสิกส์อะ มันทำไม่ได้
เอ้า
ไม่ใช่ทำไม่ได้ ทำไม่ได้ตามเป้ามัน เราก็คิดว่ามันทำไม่ได้ พอมาทำไปมามันบอก มันกะจะได้ 85 แล้วมันไปได้แค่ 68 มันร้องไห้คืนนึง พอวันรุ่งขึ้นมันไปสอบวิชา สามวิชามันบอกว่าทำได้หมด เออ ก็โล่งไป ฟิสิกส์มันที่มันเก่งที่สุดอะ มันติดโอลิมปิกอยู่ แต่ว่าที่ข้อสอบที่ออกมามันไม่ใช่แนวมัน เขาสอบมาคิดเลข ที่มันทำมันไม่ต้องคิดเลข